สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใกล้จะ โอ้8 โมงแล้วค่ะ ดูนะคะ Hurry up อะไรกันนักกันหนา <laughs> วุ่นวายสับสนค่ะ วุ่นวายสับสนค่ะ วันนี้มาทำไม มารับของฝากค่ะ มีฟักแม้วนะคะ ทุกคนดู และทางใต้ดิน รถไฟก็จะโผล่มาตรงนี้ เต็มเหมือนกันค่ะ เต็มเหมือนกัน เต็มเหมือนกันเลย เมื่อกี้ รถเมล์ก็จะพลุกพล่านนะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่แหละทุกคน เป็นกันทุกที่เนาะนะคะ วันนี้แดดจะสวยไหม แต่ติดลบนะคะ ติดลบค่ะ พลุกพล่าน มารอน้องค่ะ ได้น้ำพริกแกงด้วย ได้ข้าวเหนียวด้วย แล้วก็ได้ฟักแม้วนะคะ ของป้าไว้ต้มจืดทุกคน ต้มจืดหรือว่าเอามาผัดก็ได้นะคะ ฟักแม้วลูกสวยๆเลย เพราะว่าเขาเก็บไว้แล้วมันอยู่ได้นานค่ะ แล้วบางลูกก็ออกงอกแล้วนะคะ เขาจะออกตรงก้นทุกคน แต่ว่ากินได้นะ ยังกินได้นะคะ มันยังไม่ยาว แต่ที่น้องเขามาให้เนี่ย เขาจะเอาลูกดีๆมาให้ ยังไม่ออกงอกนะคะ ที่ออกงอกเขาจะเก็บไว้ทำพันธุ์ทุกคนดูความวุ่นวายสับสนนะคะ ที่นี่ คนดูนะ นี่ค่ะ -1ค่ะตอนนี้นะคะ ตรงฟาร์มาซีเปิดแล้ว -1นะคะ กลางคืนก็จะประมาณ -4 -5 ทุกคนอากาศมันก็จะดิ่ง แล้วก็จะมีวันนี้วันเดียวนะคะ ที่ฟ้ายังสวยแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ แต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เขาบอกว่าจะมีฝนนะคะ จะมีฝนค่ะชูวัยรุ่นค่ะกำลังรอรถอยู่เขายิ้ม แต่เราไม่กล้าจับเขา ทุกคนป้าก็จะแอบหมบ แอบมุมอันที่ข้างหลังให้มีอะไรที่ปลอดภัยบ้างเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็อยู่กับที่บ้าง ให้ดูความสับสน
Mais j'avais été là-bas avec une pote et il y avait genre, tu vois les TikTokers qui filment en rue et tout.
อลหม่าน
Ouais.
Il y avait ça et genre, ils nous avaient filmé et tout.
Ah ouais?
Ouais, ils nous avaient posé des questions et tout, c'était une bonne idée.
รถเมล์ทั้งนั้นทุกคนวิ่งกันตรงโน้นด้วยนะคะ ทั้งโรงเรียนทั้งทำงานเนาะเขาก็จะมาต่อมาด้วยรถไฟนะคะ มาด้วยรถไฟแล้วก็มาต่อตรงนี้
Parce que là, c'est un truc ici.
วุ่นวายมาก
Parce que <laughs> c'est un truc, genre j'ai TikTok qui fonctionne.
ดูฟ้าสวยนะคะ ฟ้าสวยจริงๆ
Là, tu prends les emballages et tu les vends.
J'ai fait les
ดีใจนะทุกคน ถ้าฟ้าแบบนี้เดี๋ยวกลางวันจะพาออกนะคะ แล้วตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งทุกคน เพราะว่าอากาศติดลบนี่น้ำแข็งนะคะ ไม่มีหิมะ แต่น้องบอกเมื่อวานนี้ที่ออกไป โจดอนแล้วก็อิกาเซ่มีน้ำแข็งมีหิมะค่ะ แต่บ้านป้ามีแต่น้ำแข็งทุกคน บนดอยก็จะเป็นสีเทาสีม่วงหมดเลยนะคะ เพราะว่า เนาะเขา เย็นมากอะค่ะทุกคน และทีนี้ถ้าสมมติว่ามีแดดนะคะ มีแดดแดดก็จะถ้าฟ้าสวยนะคะ เขาก็จะสวยเหมือนกันระยิบระยับอะค่ะ เดี๋ยวป้าว่าจะออกไปนะคะ ป้าจะเสี่ยงวันนี้ทุกคน ป้าจะเสี่ยงขึ้นดอย เดี๋ยวรอน้องนิดนึงนะคะได้จับภาพ จริงๆแล้วเมื่อกี้ตรงห้างตรงห้าง ที่ป้าเคยไลฟ์ นะคะ ตรงโน้นน่ะ รถเมล์เยอะมาก เพราะเขาลงมาจากข้างบนด้วยนะคะ แต่ป้า ไม่แน่ใจว่าเวลาของน้องเขามาถึงกี่โมง เขาบอกว่า8 โมงอยู่ในรถอยู่ เราก็เลยมีเวลาเก็บภาพความสับสน อลหม่านนิดหนึ่งนะคะ สตาร์บัคค่ะ รถคันนี้จอดรอคิวอยู่ ป้าก็เลย อาศัยตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นทุกที่เนาะทุกคนเนาะมันก็ไม่ได้แบบ slowly life นะคะ เสมอไปเนาะ มันก็ยังมีแต่คนแก่นี่แหละค่ะ ที่วันๆไม่ต้องทำอะไรทำตัวเหมือนว่าง <laughs> ทำตัวเหมือนนักธุรกิจพันล้านมิปาน <laughs> อยู่กับไอที <laughs> จนตา จะเข้าในชมรมตาแฉะอยู่แล้วทุกคน ใครจะอยู่กับป้าบ้าง เชิญนะคะ ตรงนั้นคือ ที่มีเครื่องหมายหยดสีแดงก็คือที่ เจาะเลือดนะคะ ทุกคนเจาะเลือดส่งอุจจาระส่งปัสสาวะตรงนี้ค่ะ ตรวจเช็คสุขภาพนะคะ โน้นนะคะ แบบว่าแบ่งเบา แบ่งเบาโรงพยาบาลเนาะทุกคนเนาะแบ่งเบาโรงพยาบาลเดี๋ยวมันติดคิวนานรออะไรนี่นะคะแต่บางคนเขาก็ไปเขาไม่อยากเสียเงิน30 บาท30 ยูโรนะแต่ว่า30 ยูโรเนี่ยหมอมาหาเราถึงบ้านนะคะ แล้วหมอก็จะส่งมาตรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ประกันสังคมก็จ่ายคืนอยู่ทุกคนจริงๆแล้วเราก็เสียไม่กี่บาทนะคะแต่บางคนเขาก็ว่ามันยุ่งยากเนาะเขาก็จะตรงไปโรงพยาบาลเลยสงสัยใกล้หมดแล้วทุกคนรถมันก็เป็นเวลาเนาะรถนะคะดูนะคะหน้าสถานีรถไฟค่ะเบลเยียมนะคะนามิวมาดามกลัวกล้องไหมเสื้อเขียว <laughs> ชำเลืองนิดๆเห็นแต่ข้างหลังไม่เป็นไรเขาว่าเราไม่ได้ทุกคนเขาว่าเราไม่ได้นะคะเห็นแต่ข้างหลังเราถือกล้องอยู่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจ 8 โมงกับ 9 นาทีแล้วนะคะ -1 ค่ะ -1 แต่วันนี้มีสัญญาณว่าฟ้าจะสวยทุกคนเดี๋ยวป้าจะพาลุยดอยค่ะไปจับภาพไลฟ์ข้างบนไม่ได้ก็มาไลฟ์ข้างล่างตรงซิตาเดนนะคะตรงเชิงดอยจะหลบกล้องยังไงทุกคน <laughs> ไม่ให้ติดขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ